สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ ยินดีเพลินวันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาวาด HeyMan stop Aminute Old Detective Among Us versus Siren Head นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงไปกันเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ ไซเรน เฮด ปะทะ Among Us และเหล่าพ้องเพื่อนของเขานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งลูกของ Among Us นะครับผมหายตัวไปจากบ้านโดย ไซเรน เฮด ยักษ์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ไซเรน เฮด ใจร้ายตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆเขาจะจับลูกของ Among Us เหลืองหรือ Among Us กล้วยนะครับไปกินนะครับผมเห็นเลือดตรงปากแดงๆครับไหมครับอันนี้คือศพที่ผ่านมานะครับผมเพื่อนๆ ซึ่ง Among Us กล้วยนะครับผมได้ทำการขอความช่วยเหลือจาก Old Detective นะครับเพื่อนๆแล้วก็ HeyMan stop Aminute นะครับเพื่อนๆซึ่ง Among Us นะครับผมได้ทำการใช้ปืนพกนะครับผมเพื่อนๆปืนแก๊ปนั่นแหละเพื่อนๆ ปืนพกนะครับผมยิงไป3นัดปุ้งปุ้งปุ้ง3นัดนะครับผม เข้าที่แขน2นัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เข้าที่คอ1นัดนะครับเพื่อนๆส่วน ชายแก่นักสืบหรือ Old Detective เนี่ยก็พยายามที่จะ ยิงหัวของไซเรน เฮดได้นะครับเพื่อนๆส่วน เจ้าตัว Hey Man Stop Aminute นะครับผมได้ทำการพุ่งเข้าชนนะครับเพื่อนๆ HeyMan stop Aminute นะครับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากโดนไซเรน เฮดนะครับข่วนมานะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นได้ ไซเรน เฮดนะครับผมก็บาดเจ็บสาหัสด้วยลูกปืนของ Old Detective ที่เข้ากลางอก ตรงหัวของเขา ตรงขาของเขาและรอยข่วนของ HeyMan stop Aminute นะครับตรงรอยนี้นะครับผมคือรอยช้ำนะครับเพื่อนๆซึ่งมันนำเอาหัวกระแทกจนขานะครับพลิก แล้วก็ทำการเอา แขนนะครับผม จ้วงฟันนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ เรากองทัพ Among Us ที่ประกอบไปด้วย Old Detective Hey Man Stop Aminute versus กับ Siren Head นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเชียร์ใครชนะนะครับเพื่อนๆฝากคอมเมนต์เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลากันไปก่อนสวัสดีครับ